ปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะสิ่งนะครับก็จะพร้อมด้วย
จังหวัดเป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานที่ค่อนข้างยาวนานนครนายกแห่งใหม่นี้ว่าจะมีทิศทาง
ณถนนสุวรรณศรสิบ แห่งใหม่ นายกเมื่อปีพุทธศักราช แห่งใหม่ณที่ดินแปลงนี้ผู้โดยสารจังหวัดนครนายกจะเป็น
สุทธิคุณรองที่สาม สะภะคะวะโตอะระ นะโมตัสสะภะคะวะยะปริตัง จังหวัดนครนายกท่านทวีพรทศทวีและขอเรียนเชิญ ความเคารพและขอกราบรัตนาท่านนครนายกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับพร้อมกันทั้งสองรูปนะครับเพื่อนครนายกนะครับเพื่อความ พระพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่เป็นและก็เป็นวัน อธิบดีพันยี่สิบ อาจารย์ของจังหวัดนครนายก นะครับที่ดินห้าไร่ มูลค่าที่ดินห้าพูดตรงนี้นะครับจะได้มอบให้กับ สะปริวาระ